ค่ะ ชมพริกแต่ละต้นงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ยังไม่ออกมารดน้ำเลยของคุณนาย งามงาม อัวดีแท้ๆค่ะ นู่นปลูกยาวไปนู่น พริกค่ะพริก สวยงามค่ะ ดอกค่ะ ค่ะดอกพริก ออกดอกแล้ว ค่ะ ค่ะ ชมพริกแต่ละต้นงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวตอนมันเป็นเม็ดเดี๋ยวมาดูกันอีก เดี๋ยวลงมาใหม่หลายวันแล้วไม่ได้ลงมาเนี่ยโอ้ยดู ดูค่ะหนู มีตางาม หลายอย่างค่ะ ค่ะ แต่ที่แน่ๆมีพริก หาทำนู่นทำนี่ปลูกนู่นปลูกนี่ หาทำนู่นทำนี่ปลูกนู่นปลูกนี่ งามค่ะ ค่ะ ป่าพริกกระเพราก็มีค่ะ ส้มโอ มะละกอ พริกค่ะพริก สวยงามค่ะ หาทำนู่นทำนี่ปลูกนู่นปลูกนี่ เดี๋ยวตอนมันเป็นเม็ดเดี๋ยวมาดูกันอีก เดี๋ยวลงมาใหม่หลายวันแล้วไม่ได้ลงมาเนี่ยโอ้ยดู ดูค่ะหนู มีตางามเดี๋ยวตอนมันเป็นเม็ดเดี๋ยวมาดูกันอีก เดี๋ยวลงมาใหม่หลายวันแล้วไม่ได้ลงมาเนี่ยโอ้ยดู ดูค่ะหนู มีตางามๆค่ะ ค่ะ ป่าพริกกระเพราก็มีค่ะ ส้มโอ มะละกอ หลายอย่างค่ะ ค่ะ แต่ที่แน่ๆมีพริกออกดอกค่ะ ค่ะดอกพริก ออกดอกแล้ว ค่ะ ค่ะ อืม สวยงามค่ะ ทำกันไป ชีวิตเกษตรกรค่ะ นี่เลยค่ะ ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกร งามค่ะ ค่ะ ป่าพริกกระเพราก็มีค่ะ ส้มโอ มะละกอ งามค่ะ ค่ะ ป่าพริกกระเพราก็มีค่ะ ส้มโอ มะละกอ เดี๋ยวตอนมันเป็นเม็ดเดี๋ยวมาดูกันอีก เดี๋ยวลงมาใหม่ หลายวันแล้วไม่ได้ลงมาเนี่ย โอ้ยดู ดูค่ะหนู มีตั้งงาม ค่ะ ชมพริกแต่ละต้นงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูพริกน้ำหยดกันนะคะเดี๋ยวนี้กำลังออก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูพริกน้ำหยดกันนะคะเดี๋ยวนี้กำลังออก ค่ะ ชมพริกแต่ละต้นงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ งามค่ะ ค่ะ ป่าพริกกระเพราก็มีค่ะ ส้มโอ มะละกอ ทำกันไป ชีวิตเกษตรกรค่ะ นี่เลยค่ะ ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกร ออกดอกค่ะ ดูค่ะ ดอกพริก ออกดอกแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูพริกน้ำหยดกันนะคะเดี๋ยวนี้กำลังออก ค่ะ ชมพริกแต่ละต้นงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ยังไม่ออกมารดน้ำเลยของคุณนา วันนี้ยังไม่ออกมารดน้ำเลยของคุณนาเขาค่ะ ดูต้นนี้ด้วย แต่ ใบเขาสวยงามมากเลยนะคะนี่ ดีเนาะไม่มีโรคไม่มีอะไรดี อืม ดูต้นนี้ ดอกกำลังดกเลยค่ะ พริกน้ำหยดเนาะนอกฤดูกาล งามค่ะ ค่ะ ป่าพริกกระเพราก็มีค่ะ ส้มโอ มะละกอ ดูต้นนี้ ดอกกำลังดกเลยค่ะ พริกน้ำหยดเนาะนอกฤดูกาล ทำกันไป ชีวิตเกษตรกรค่ะ นี่เลยค่ะ ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูพริกน้ำหยดกันนะคะ เดี๋ยวนี้กำลังออกเขาค่ะ ดูต้นนี้ด้วย แต่ใบเขาสวยงามมากเลยนะคะนี่ ดีเนาะ ไม่มีโรคไม่มีอะไรดี ดูต้นนี้ ดอกกำลังดกเลยค่ะ พริกน้ำหยดเนาะ นอกฤดูกาล ดูค่ะ อืม สวยงามค่ะ ทำกันไป ชีวิตเกษตรกรค่ะ นี่เลยค่ะ ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกร ค่ะ ปลูกหลายแถวอยู่นะคะนี่ ค่ะ พริกน้ำหยด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูพริกน้ำหยดกันนะคะ เดี๋ยวนี้กำลังออก ค่ะ ปลูกหลายแถวอยู่นะคะนี่ ค่ะ พริกน้ำหยด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูพริกน้ำหยดกันนะคะ เดี๋ยวนี้กำลังออกค่ะ อืม สวยงามค่ะ หลายอย่างค่ะ ค่ะ แต่ที่แน่ๆมีพริก ดูต้นนี้ ดอกกำลังดกเลยค่ะ พริกน้ำหยดเนาะ นอกฤดูกาล หาทำนู่นทำนี่ ปลูกนู่นปลูกนี่ ค่ะ ชมพริกแต่ละต้นงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ พริกค่ะพริก สวยงามค่ะ ทำกันไป ชีวิตเกษตรกรค่ะ นี่เลยค่ะ ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกร ทำกันไป ชีวิตเกษตรกรค่ะ นี่เลยค่ะ ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกร ค่ะ วันนี้ยังไม่ออกมารดน้ำเลย ของคุณนา ค่ะ ชมพริกแต่ละต้นงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทำกันไป ชีวิตเกษตรกรค่ะ นี่เลยค่ะ ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรค่ะ วันนี้ยังไม่ออกมารดน้ำเลยของคุณนา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูพริกน้ำหยดกันนะคะ เดี๋ยวนี้กำลังออกหลายอย่างค่ะ แต่ที่แน่ๆมีพริกเขาค่ะ ดูต้นนี้ด้วย แต่ใบเขาสวยงามมากเลยนะคะนี่ ดีเนาะไม่มีโรคไม่มีอะไรดี ค่ะ อืม สวยงามค่ะ เดี๋ยวตอนมันเป็นเม็ดเดี๋ยวมาดูกันอีก ขอลงมาใหม่ หลายวันแล้วไม่ได้ลงมาเนี่ย โอ้ยดู ดูค่ะหนู มีตางามค่ะ อืม สวยงามค่ะ ค่ะ อืม สวยงามค่ะ